นี่ก็มาซื้อว่าวไปถวายหลวงปู่ไปประเทศกัมพูชานะครับกำลังให้เจเขียนชื่อให้นะครับเนี่ยกำลังเขียนชื่อในว่าวนะครับที่จะไปประเทศกัมพูชาวันที่หกนะครับ เมษายนสองพันร้อยหกสิบหกสิบเจ็ดนะครับ ไก่ก็คู่หนึ่งไก่เงินไก่ทอง
คู่ครับกำลังทำความสะอาดให้อยู่
กำลังทำความสะอาดให้สวยๆหน่อยนะครับโอ้สวย
ครับ สวย
เงินทองนะครับ
ครับ
อืม
ชีวิตพบเจอแต่สิ่งที่ดี
มีเจอสิ่งที่ดีเจอแต่เงิน
เออเจอเงินเจอทองครับ
เจอแต่ทอง แก้วแหวนเงินทอง
ครับทำความสะอาดให้
ครับ
นะแดงปัดเลยนะ
แดงแปดใจนะครับสวยเนาะ
เมื่อกี้อะฝุ่นก็ติดนะ
มองไม่เงาตอนนี้เงาวับเลย
เออตอนนี้เงาวับเลย
โอ้เงาวับเลย
เรื่องมัดเลย
โอ้เอาไว้นานฝุ่นก็จับเนาะ
ครับ
เอาไปประเทศกัมพูชาแล้วยังไม่มีไก่เลยครับ ตอนนี้มาเอาไปถวายหลวงปู่แล้วครับ วันที่หกเจ็ดเมษายนสองพันร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ไปที่ดองรุนนะครับ เอาไก่ไปตามหลวงปู่นะครับ เลขทะเบียนรถสามเก้าศูนย์หกก็ออกไปแล้วนะครับ
อืม
หกกับเก้าตัวเดียวกันก็ออกไปรอบหนึ่งแล้วนะครับอย่างเดือนสามเก้ายังไม่ออกวันนี้บอ
น่าจะเป็นงวดนี้ละมั้งหลวงปู่
ครับหลวงปู่คนลุกบ่อยนะพี่เนาะ
ครับ โอ้ย
อยู่กับหลวงปู่มานาน
อ่า
เคยเห็นเคยเห็น
งวดที่แล้วนี่ก็เกือบถูก
อ๋อเกือบ
เก้าหนึ่งกับเก้าศูนย์ไง
อ๋อเก้าหนึ่งเก้าศูนย์
ใช่
ซื้อเก้าหนึ่ง
ก็เกียร์ซื้อเก้าหนึ่งเก้าศูนย์เฉยเลย
โอ้โห
ดูไม่ได้กลับไม่ได้อะไรเลยนะ ไม่ได้พลิกเลยนะซัดตรงๆเลย
ครับ
ชุดใหญ่ด้วย
ชุดใหญ่
อืม
ดวงเราเนาะยังว่าแหละ
ยังยังยังหลวงปู่เอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ดวงหลวงปู่ยังไม่ให้ อย่าเพิ่งเอา
อย่าเพิ่งเอาให้คนอื่นก่อนให้ลูกศิษย์คนอื่นก่อน
ให้คนอื่นก่อน นี่ก็คุณพี่ก็อยู่หน้าวัดไพรนะครับ ถ้าใครไม่มีไก่ก็มาซื้อได้นะครับ
ครับแถวนั้นเลย
หนึ่งร้านนะครับ ไก่เยอะอยู่นะครับ มีทั้งเฝ้า
มีเฝ้าแถวตัวมีแอกก็ได้
ครับ ก็เลยให้เจ้าเจเขาเขียนให้ลายมือสวยนะครับ เขียนไปจากนี่เลยนะครับ ไปจากร้านเลย คุณพี่ทิวดีเนาะ
ทิพ
ทิวดี
ทิพวดี
คุณพี่ทิวดีนะครับเจะภาพหลักเลยนะครับเนี่ยทิวดีกำลังเขียนนะครับ เขียนเบาอันนี้ข้าวน้ำดีบ่เนี่ยใบตึกเจียบบ่ดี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 เนาะ
จะ เป็นอ่า
ภาษาหลวงปู่นะครับต้องห่ออย่างดีเนาะ
ใช่มอง
ไปไกลนะครับ
ใจสำคัญอยู่ที่ปาก
ครับ
ถ้าปากหักก็จบ
ครับอ๋อนี่ครับการห่อไก่นะครับ
สำคัญอยู่ที่ปากอย่างอื่นไม่ได้แข็งแรงอยู่
หลวงปู่ไปตามหลวงปู่กัมพูชาเนี่ยหลวงปู่นี้โชคดีเด้อไปตามหลวงปู่ไปตามประเทศนะฝันดียังพี่งวดนี้
ไปอยู่กับหลวงปู่แล้ว ยังเลยครับว่าจะตามเลขเก่า
ว่าจะทำเลขเก่าเลขเก่านี่ฝันบ่
ใช่ เลขที่หลวงปู่บอกเก้าหนึ่ง
เขาฝันฝันว่าหลวงปู่บอก
โอ้ใครฝันพี่บอกหรือเจ๊
หลวงปู่บอก ใช่ ฝันเองเลย
ฝันว่าหลวงปู่บอก
ใช่
บอกว่ายังไงนะครับ
เอ่อบอกว่าเก้าหนึ่ง
อ๋อ
ครับเดี๋ยวตามตามจะตาม
ปู่ จะตามเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งเป็นหนึ่งจะจะ
เก้าหนึ่งเก้าแปด
เลขที่แล้วจะเข้าทั้งสามตัวถ้าซื้อขึ้นซื้อลงเนาะ
ครับ
เก้าหนึ่งเก้าศูนย์
ใช่ใช่ถ้าซื้อ
แล้วก็เปะ
ถ้าซื้อเป็นน่ะถูก
ถูกมาเป็นหนึ่ง
แต่เราไม่ใช่นักเล่นไง
เก้าหนึ่ง อืม
มันก็เลย <laughs> ปัญหาอยู่นะถ้าคนที่เขาเป็นนักเล่นมันไม่เหลือ
เฮ็ด เฮ็ดหลวงปู่เลยบอกครับ
ใช่เห็นหลวงปู่เลยไปกราบเท้าหลวงปู่ได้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 คุยกันด้วย หลวงปู่บอกข้างหูเสียงเบามาก
บอกว่ายังไงนะ
หลวงปู่บอกว่าเองจะโตเบอร์
จะตระเบอร์
อ่า ก็ออกอะก็ถามหลวงปู่หลวงปู่แล้วเลขออกอะไร หลวงปู่ก็ไม่บอก หลวงปู่ก็ยิ้ม
อืม
แล้วก็ถามว่าเองน้อยนะแต่ถามในความฝันนะ
อืมครับ
มันโนสังเกียบมันโนสังเกียบ
ครับ
ไม่ออกอะไรหลวงปู่หลวงปู่มากระซิบข้างหู เสียงเบาเสียงลมเลยนะเสียงหลวงปู่อ่ะอืม
เสียงลมเบา
เสียงเหมือนลมพัดเลยนะแต่
ครับ
แต่แต่ได้ยินนะ
ได้ยินชัด
ได้ยินแต่ได้ยินแบบเบาๆหลวงปู่กระซิบเราได้ป้อนได้ฝันว่าป้อนข้าวต้มหลวงปู่ด้วยหลวงปู่กินข้าวต้มเนี่ยแต่นี่หกเต้หมดนั่งอยู่ท่าเนี้ย
อ๋อ นั่งท่านี้เลย
ใช่หลวงปู่นั่งอยู่ท่าเนี้ย
อ๋อ
แล้วกินข้าวต้มหก
หกใส่เพื่อน
หกใส่เปื้อนตัวแล้วยิ้มไม่พูด ข้าวต้มร้อนๆยัดใส่ปากหลวงปู่ฉันโอ้ยมีฝันดีมาก
อืม ครับเราฝันดีมากเลย
ครับครับ
นะครับ
หลวงปู่ฉันอารมณ์ดีแล้วหลวงปู่เท้ายาว เวลาไปเวลานั่งอ่ะฉันข้าวต้มใส่ผ้าขาวแล้วไม่ใส่เสื้อ
ครับ
แต่เวลาไปไหว้ฉันข้าวต้มเสร็จไปไหว้หลวงปู่หลวงปู่ใส่เหมือนกางเกงขากล้วย แต่สีกางเกงจำไม่ได้ แต่สีเสื้อที่หลวงปู่ใส่เป็นเสื้อยวนเสื้อคอจีนอ่ะ
อืม
เป็นสีนี่เลย สีผ้าอย่างนี้เลย
สีผ้าเอาผ้า
สีค้ำๆ
เว้าคำคำอ๋อ
แล้วมีคนมากับหลวงปู่แต่ผู้ชายดำๆไม่เห็นหน้าตาแต่เหมือนสะพายย่ามประมาณเนี้ย
อืมครับ อ๋อ
อืม แล้วก็ไปก้มกราบเท้าหลวงปู่เท้าหลวงปู่ยาวมากหลวงปู่ไม่ใส่รองเท้าก้มกราบอยู่กับดินเลยกับพื้นทรายเลย
ครับ ในฝันเห็นที่ไหนครับ
ฮะ
ในฝันเห็นที่ไหนที่นี่หรือที่
ในฝันเห็นเห็นเห็นที่บ้านสักที่หนึ่งแต่ไม่รู้อยู่ตรงไหน
ครับอืม
เป็นบ้านเป็นบ้าน
อันนี้ฟันโกนหวยออกแล้วเนาะ
ใช่ฝันก่อนเลยออก
แล้วหลวงปู่บอกว่าเลขที่จะออกคือเก้านะ
เออก็บอกว่าเก้าหนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่งแล้วก็ อ่าเก้าแปด
ครับก็เลยต้องตามงวดต่อไป
ใช่ตามงวดต่อไป ไปถามพี่ที่อยู่ไปเล่าให้พี่ที่ในกระท่อมมาฟัง ตื่นเช้ามืดทำข้าวต้มหมูไว้ให้หลวงปู่ฉันเหมือนกับที่เราฝันเลย
อ๋อ
ไปถวายที่กระท่อมเลย
กระท่อมละสังขาร
กระท่อมมาใช่บ้านรุน
อ๋อกระท่อมละสังขารอ๋อ
มันรู้สึกว่าโอ้มีความสุขมากเลย
ฝันแล้วก็ได้ได้ทำสิ่งที่เรา
ใช่ใช่มีมีความสุขมีความสุขมาก
ตามความฝัน ครับอันนี้ก็มาซื้อไก่แสดงหลวงปู่อยากได้ที่นี่ก็เลยให้มาที่นี่นะ
อ่า
นะครับอืม
เห็นไหมโอเคไหมพี่
ครับกำลังมัดอยู่ในไก่คู่หนึ่งครับ FC ที่ที่วดีเด้อครับกำลังเขียนชื่ออยู่ครับ FC นะครับ เป็นเจ้าภาพเว้าที่จะไปถวายหลวงปู่นะครับ แล้วก็เป็นเจ้าภาพรูปเหมือนหลวงปู่ด้วยนะครับ ที่จะไปประเทศกัมพูชา วันที่หกนะครับ จะไปพิธีถวายหลวงปู่แฮหลวงปู่และบวงสรวงหลวงปู่สามองค์นะครับ คือหลวงปู่สวงหลวงปู่เจียมหลวงปู่ธรรมรังสีอยู่ที่ประเทศกัมพูชานะครับแกจะเดินทางไปวันที่หกแต่เช้าเนี่ยหกเจ็ดนะครับหกเจ็ดนะครับ ไปที่ประเทศกัมพูชานะครับโอ้สาธุสาธุ FC เห็นแล้วได้อะไรครับรุ่นนี้เนี่ย
ปีสี่ศูนย์
วงเล็บเจแปนใช่ไหม
ใช่ใช่
ปีสี่ศูนย์มาเนี่ย
ใช่
อ๋อนี่ครับมีเรียนหลวงปู่ด้วย
อ่า
ข้างหลัง
ข้างหลัง
อ๋อ
ข้างหลังมองไม่เห็นเพราะข้างหลังปิดทึบ
ยูทูบครับผม
อาปาก้า
ปี ครับศิษย์หลวงปู่นะครับ มีเหรียญหลวงปู่ด้วยครับอ่ะ
อยู่กับหลวงปู่ไม่เคยอด
ไม่เคยอดเนาะ
ใช่
แล้วค้าขายเป็นไงบ้างพี่
ดีมาก
ดีขึ้น
ดีมาก ดีมาก
อ๋อ ดีมาก
ดีมาก
อ๋อ
ขยันทำบุญ ขยันทำทาน ไม่มีอดอยู่กับหลวง
ไม่มีอดเนาะ
ใช่ใช่
อืม
อยู่กับหลวงปู่ไม่มีอด
ไฟขอ
ใช่ขอให้ขอ ขอให้ทำดี
อืม อืม
ปู่ไม่ไม่เคยขี้เหนียวหลวงปู่มีแต่ให้
เขาบอกไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะหลวงปู่นะ
ใช่ หลวงปู่ไม่ไม่ไม่เคยขี้เหนียว ใจดีหลวงปู่ใจดี
โอ้มัดอย่างดีครับเนี่ย
อ่าทำอย่างดี ของหลวงปู่ต้องทำให้ดี
เพื่อความปลอดภัยนะครับเนาะ
ใช่เดี๋ยวขี้เหร่เดี๋ยวหลวงปู่โมโหต้องทำให้สวย
อ๋อครับนี่มัดอย่างดีไก่คู่หนึ่งครับ เงินทองให้คนสาธุคอยเงินทองอะไรมา
ใช่
ครับ
อยู่กับหลวงปู่ไม่มีอด
ครับ
ยิ่งให้ยิ่งได้
ยิ่งให้ยิ่งได้เนาะ
ใช่
ข้าวน้ำดีใบตึกเกียร์
ครับยิ่งให้ยิ่งได้
โอ้ว่าวขึ้นหลวงปู่สวงแล้วครับว่าว
ผู้ติดตามหนึ่งจุดสามแสน
สาธุนี่ว่าวเลข FC เด้อเลขนะครับเก้าแปดเก้าหนึ่งนะครับ เลขฝันหลวงปู่สวงมาบอกนะครับอ่ะบอกงวดที่แล้วแต่น่าจะออกงวดนี้หรือเปล่าเนาะกับดูทะเบียนรถนะครับสามเก้าศูนย์หกออกบ่อยเลยครับทะเบียนรถที่ผ่านช่องทรัพยานาคนะครับ